ทริปสูงเม่นเด่นชัยเพื่อนช่วยเพื่อน EP 5 ออกป่า ขณะนี้ติ๊กเจดหนุ่มหล่อบอบบางบอยแบนด์เกาหลี ได้ตามพี่ๆเจ้าถิ่นเพื่อที่จะออกป่าทางอ่างแม่มาน
ฮะ ทางใดครับ ทางใดนะครับพี่ อ๋อ อันไหนที่ใกล้ครับแล้วแต่ปีเลยผมอุดตังเนี่ย ทีมงานคุณภาพ เพราะเดี๋ยวแม่จะขับไปมืด
ระหว่างทางออกป่าก็เจอกับตัวตึงแห่งสูงเม่น หนุ่มใหญ่เกาหลียืนยังเซ
<laughs> ลงไหว ไหว โอ้ ขี่จะได้ฮะตกจีนี่ เกิดอะไรขึ้น